รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์เทศกาลสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยนะครับก็ถือว่าเป็นเทศกาล ที่พี่น้องชาวไทยทุกคนก็เริ่มที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนากันนะครับเริ่มเดินทางกลับตั้งแต่วันศุกร์เย็นกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะสังเกตว่าผมจะใส่เสื้อเพื่อที่จะต้อนรับเข้าสู่ฤดูเทศกาลสงกรานต์ไทยแล้วก็เดือนเมษายนเป็นช่วงของฤดูร้อนแต่เมื่อช่วงของประมาณต้นสัปดาห์ที่แล้วอากาศเย็นทีเดียวเนี่ยนะครับก็ดังที่เราทราบกันอยู่นะครับแต่ในขณะเดียวกันก็เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่เราทำงานเพียง2วันก็คือวันจันทร์กับวันอังคารแต่พี่น้องประชาชนก็เริ่มเดินทางกลับภูมิลำเนากันแล้วครับ เรามาเริ่มต้นกันด้วยของเทศกาลสงกรานต์นะครับก็เป็นประเพณีของชาวไทยแล้วก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านการเคลื่อนย้ายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเริ่มต้นมาจากประเทศอินเดียนะครับแล้วก็ประเทศของทาง กลุ่มประเทศอาเซียนเริ่มจาก ประเทศเมียนมาประเทศสปป.ลาวนะครับแล้วก็กัมพูชาถือว่าเป็นวันที่13เมษายนเป็นวันมหาสงกรานต์นะครับแล้วก็วันที่14เมษายนเป็นวันเนาและวันที่15เมษายนเป็นวันเถลิงศกหรือเป็นวันขึ้นเทศกาล ขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในต่างประเทศชาว เอเชียตะวันตกแม้กระทั่งชาวจีนมณฑลยูนนานก็ยังถือว่าเป็นวันเทศกาลปีใหม่ไทยนะครับเป็นเรื่องว่าสงครามน้ำหรือสงกรานต์เป็นประเพณีเก่าแก่ของไทยและก็ของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับสืบทอดมาแต่โบราณกาลเป็นประเพณีที่งดงามตรุษสงกรานต์หมายถึงประเพณีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตรุษเป็นภาษาทมิฬนะครับเป็นว่าแปลว่าการสิ้นปีเมื่อวันสงกรานต์ตรงกับวันใดแต่ละปีก็จะมีนางสงกรานต์ประจำปีนะครับจริงๆแล้ววันสงกรานต์ก็จะมีทั้งหมด7วันนะครับวันอาทิตย์เป็นชื่อของนางทุงสะเทวีวันจันทร์ชื่อนางโคราคะเทวีวันอังคารชื่อนาง ราก กะสะรสนะครับผมอ่านผิดถูกก็คงไม่ว่ากันเทวีนะครับวันพุธชื่อนางมณฑาเทวีวันพฤหัสชื่อนางกิรินีเทวีวันศุกร์นางกิมิทาเทวีวันเสาร์นางมโห ธระเทวีตำนานนางสงกรานต์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับพิธีสงกรานต์นั้นก็ถืออย่างที่เราบอกกันเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นวันแห่งการความเอื้ออาทรความรักความผูกพันที่มีกันทั้งครอบครัวทั้งชุมชนสังคมและศาสนาแต่ปัจจุบันนะครับได้เปลี่ยนไปสู่สังคมในวงกว้างมีการเปลี่ยนทัศนคติและความเชื่อนะครับในความเชื่อดั้งเดิมในสัญลักษณ์ องค์ประกอบหลักในพิธีการใช้น้ำเป็นตัวแทนแก้กันกับความหมายของฤดูร้อน อย่างไรก็ตามนะครับก็ใช้น้ำรดให้แก่กันเพื่อความชุ่มชื่นขอพรจากบิดามารดาปู่ย่าตายายรวมทั้งแสดงความกตัญญูกตเวทีนะครับดูตามรูปแล้วเนี่ยก็จะทำบุญตักบาตรนะครับแล้วก็ จะใช้วิธีการรดน้ำส่วนใหญ่จะรดกันที่มือจะดีที่สุดเนี่ยนะครับและสำคัญที่สุดก็คือร่วมกันทำบุญ ตักบาตรการก่อพระเจดีย์ทรายทำบุญ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแต่การสาดน้ำปีนี้ห้ามอย่างเด็ดขาดนะครับห้ามประแป้ง สงกรานต์ก็เริ่มต้นนะครับในวันพุธที่จะถึงนี้ 13 ถึง 15 ก็หยุดราชการตั้งแต่วันพุธพฤหัสถึงวันศุกร์นะครับประเพณีสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นประเพณีอันเก่าแก่นะครับก็ขอเน้นย้ำ ว่าเราร่วมทำบุญตักบาตรปล่อยนกปล่อยปลาสงน้ำรดน้ำแต่ห้ามสาดน้ำอย่างเด็ดขาดนะครับก็ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญอย่างเช่นเดียวกันนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็ถือว่า นางสงกรานต์ ในปี 2565 มีชื่อว่านางกิรินีเทวีหรือนางกาลกิ นี เทวีนะครับ ประวัติของนางสงกรานต์มีมาจากเรื่องตำนานของนางสงกรานต์โดยอ้างอิงตามจารึกที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพของเราเนี่ยนะครับ ตามตำนานเล่าว่า มีเศรษฐีฐานะร่ำรวยคนหนึ่งนะครับไม่มีบุตรครับจึงไปบวงสรวงขอบุตรกับพระอาทิตย์และพระจันทร์แต่รอมาหลายปีไม่มีบุตรสักทีจนกระทั่งฤดูร้อนปีหนึ่งเศรษฐีได้นำข้าวสารซาวน้ำเจ็ดสีหุงบูชา รุกขพระไสยพร้อมทั้งเครื่องถวายและประโคมดนตรีโดยตั้งจิตอธิษฐานขอบุตรพระไสยได้ฟังก็เห็นใจจึงไปขอบุตรกับพระอินทร์ให้เศรษฐีต่อมาเศรษฐีก็ได้บุตรชายและตั้งชื่อว่าธรรมานกุบาลนะครับ ซึ่งก็ธรรมานกุบาลเป็นคนฉลาดหลักแหลมจนมีชื่อเสียงล่ำลือนะครับไปไกลทำให้ท้าวกบิลพรหม ได้ลง มาท้าทายปัญญาโดยได้ถาม ปัญหากับธรรมบาลกุมารให้เวลา7วันหากฝ่ายใดแพ้จะต้องตัดศีรษะบูชาท้ายที่สุดธรรมบาล กุมารสามารถตอบปัญหาได้ท้าวกบิลพรหมจึงต้องตัดเป็นฝ่ายที่ถูกตัดศีรษะหากศีรษะตกบนพื้นโลกก็จะเกิดไฟไหม้นะครับก็อย่างไรก็ตามก็นี่เป็นเรื่องของตำนานที่เกิดขึ้นนะครับคติความเชื่อและเรื่องราวประวัติศาสตร์ของสงกรานต์จึงเชื่อมโยงกับโหราศาสตร์ การเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษในช่วงมหาสงกรานต์โดยแต่ละปีจะมีนางสงกรานต์ทั้ง7สลับหมุนเวียนกันนั่นเองนะครับในอดีตคนไทยให้ความสนใจกับนางสงกรานต์แต่ละปีซึ่งจะ เข้าสู่การอาชีพเกษตรกรรมจำเป็นต้องพึ่งพาน้ำฝนจากธรรมชาติคำทำนายต่างๆจึงเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อรอรับ สภาวะต่างๆเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ผลิตผลทางการเกษตรซึ่งเป็นรายได้ของหลักของพี่น้องประชาชนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสรุป7วันอันตรายเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็จะขับรถเร็วเกินกำหนดถึง10ครั้งรองลงมาก็ตัดหน้ากระชั้นชิด5ครั้งพฤติกรรมที่เสี่ยงที่สุดมากที่สุดเลยก็คือไม่สวมหมวก นิรภัยนะครับรองลงมาคือขับรถเร็วเกินกำหนดพาหนะที่อุบัติเหตุมากที่สุดก็คือ รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับรองลงมาก็คือรถกระบะนะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดก็คือในช่วงปีใหม่แล้วก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์เกิดมากที่สุดเลยเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันนะครับมีการประกาศจากราชกิจจานุเบกษา นะครับมีการประกาศออกมาแล้วนะครับฉบับที่ 43 เรื่องมาตรการเทศกาลวันสงกรานต์โดยเฉพาะยิ่งเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ซึ่งลงนามโดยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็บอกว่าตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนและวันที่ 12 เมษายนนี้นะครับก็บอกว่าแทนที่จะไปรดน้ำท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและท่านประธานรัฐสภาประธานวุฒิสภาก็บอกว่าปีนี้ของดเนี่ยนะครับไม่ต้องไป รดน้ำ ท่านนายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาประธานวุฒิสภานะครับไม่ต้องไปทำกันอย่างไรก็ตามนะครับโดยราชกิจจานุเบกษาฉบับที่ 13 ในเรื่องของการแพร่ระบาดเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า ห้ามในการที่จะ สาดน้ำห้ามประแป้งอย่างเด็ดขาดเนี่ยนะครับโดยมีข้อกำหนดทั้งหมดเนี่ยนะครับ ในการเล่นตามประเพณีก็คือให้สามารถรดน้ำได้นะครับแต่ห้ามจัดกิจกรรมมีการเล่นประแป้งห้ามกิจกรรมในเรื่องของจัดปาร์ตี้โฟมจำหน่ายบริโภคสุราอย่างเด็ดขาดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในบริเวณพื้นที่จัดกิจกรรมและให้มีจุดคัดกรองบริเวณทางเข้าออกให้ควบคุมผู้ที่จะเดินทาง ต่างๆเนี่ยครับไม่ให้อยู่ในชุมชนแออัดนะครับแล้วก็ห้ามเล่นน้ำปะแป้งปาร์ตี้โฟมดังที่ได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่แล้วก็สำหรับกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่ชุมชนคือสามารถที่จะเดินทางกันได้นะครับแต่ก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยกันอย่างรัดกุมอย่างที่สุดเนี่ยนะครับแล้วก็สถานที่หรือจัดกิจกรรมต่างๆใดๆต่างๆนั้นเนี่ยทำให้เกิดมีความเสี่ยง และก็มีการแพร่ระบาดนะครับก็เป็นการประกาศเพื่อกำกับและการเฝ้าระวังของการแพร่ระบาดและไม่อยากให้ก่อให้กลุ่มคลัสเตอร์ดังที่ผมได้รายงานไว้เมื่อสักครู่ว่าวันที่ 12 เมษายนที่จะถึงนี้แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีก็ไม่ต้องการให้ใครมารดน้ำเพื่อไม่ต้องการให้ก่อคลัสเตอร์ใหม่ท่านชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาท่านพรเพชรวิชิตพลชัยประธานวุฒิสภาก็บอกไม่ต้องการให้ก่อให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ก็ไม่ต้องการให้ใครมารดน้ำมาที่ทำการของรัฐสภาและก็ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับเพราะไม่ต้องการให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่เพราะฉะนั้นการเดินทางใครที่จะเดินทางตั้งแต่คืนวันนี้หรือตั้งแต่ วันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็เริ่มเดินทางกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็โปรดระมัดระวังในเรื่องของการอุบัติเหตุสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา Social Distancing พูดกันมาเป็นล้านล้านครั้งแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของเชื้อ โควิด -19 นั้นเนี่ยก็ยังมีการเผยแพร่ระบาดกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปรายงานกันในช่วงหน้าครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ มาต่อกันด้วยที่ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับในขณะเดียวกันนะครับในเรื่องของช่วงสงกรานต์การยกเว้นการเก็บค่าธรรมเนียม นะครับทางพิเศษทั้งหมดอยู่3เส้นทางนะครับมอเตอร์เวย์หมายเลข7กรุงเทพมหานครพัทยานะครับ มอเตอร์เวย์หมายเลข9คือสายวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครกาญจนาภิเษกตอนบางปะอินบางพลีและตอนพระประแดงบางแคในช่วงพระประแดงกับต่างระดับบางขุนเทียนนะครับและก็ทางพิเศษบุรพาวิถีกับกาญจนาภิเษกฟรี7วันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของโทเวย์จากดินแดงไปจนถึงรังสิตก็น่าที่จะเปิดให้ใช้ฟรีเส้นทางนี้เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับข้อมูลจากกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่าประเพณีเก่าแก่สงกรานต์ประเพณีตรุษจีนขออภัยครับตรุษสงกรานต์นั้นประเพณีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่อยากที่จะสร้างให้เกิดความอบอุ่นเกิดความเคารพซึ่งกันและกันนะครับสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะความเป็นไทยเพราะฉะนั้นวันที่ 14 15 ก็ถือว่าเป็นวันที่เราร่วมทำบุญและเยี่ยมเยียนบุพการีเพราะฉะนั้นคนทุกคนก็สนุกสนานกันอยู่กับครอบครัวกับภูมิลำเนากรุงเทพมหานครก็คงจะเงียบสงบพอสมควรทีเดียวเนี่ยนะครับจริงๆแล้วบางคนก็อาจจะเรียกว่าอยู่กับบ้านกับช่องในกรุงเทพมหานครแต่คนที่ส่วนใหญ่แล้วคนไทยที่มาทำงานในกรุงเทพมหานครก็มาจากต่างจังหวัดทั้งภาคเหนืออีสานตอนบนตอนล่างแล้วกลับสู่ภาคใต้ไปเยี่ยมเยียนบุพการีเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องเนี่ยนะครับ ทั้งนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับมาดูสถานการณ์ของโควิด -19 กันบ้างนะครับก็รู้สึกว่าโควิด -19 ในช่วงนี้ก็ทั้งนครราชสีมาตัวเลขก็พุ่งขึ้นเช่นเดียวกันนครศรีธรรมราชตัวเลขก็พุ่งเช่นเดียวกันนะครับที่จังหวัดชลบุรีตัวเลขก็พุ่งเช่นเดียวกันรู้สึกวันสุดท้ายตัวเลขก็ไปแตะที่90 กว่าที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับเสียชีวิตแล้วก็ทำให้ทางกระทรวงสาธารณสุขคาดว่าหลังสถานการณ์หลังสงกรานต์ของ โควิด -19 นี่ ยอดผู้เสียชีวิตอาจจะขยับขึ้นที่หลักร้อยก็เป็นได้เนี่ยนะครับไปจนถึงช่วงต้นเดือนพฤษภาคมก็ขอให้พี่น้องประชาชนร่วมมือป้องกันตนเองและครอบครัวโดยเข้าสู่ในเรื่องของการขยายเตียงกันแล้วเนี่ยนะครับเพิ่งมีการ ให้โรงพยาบาลต่างๆโรงพยาบาลมหาราชที่จังหวัดนครราชสีมาโรงพยาบาลเสริมกันเพิ่มอย่างมากขึ้นนะครับถ้าดูจากสถานการณ์ปัจจุบันรายงานผู้ติดเชื้อวันละ 20,000 กว่ารายเสียชีวิตไม่เกิน100 วันต่อรายแต่อาจจะคาดว่าหลังสงกรานต์ไปแล้วอาจจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม100 กว่าชีวิตต่อรายนะครับเฝ้าระวังพิเศษกลุ่ม608ก็คือกลุ่มเด็กเล็กนะครับสงกรานต์ป้องกันในเรื่องของ3เรื่องด้วยกันก็คือไม่รวมกลุ่มทานข้าวด้วยกันเป็นเวลานานนะครับใส่หน้ากากสวมหน้ากากอนามัยถ้าอยู่กลุ่มความเสี่ยงนะครับและ3งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์งดปาร์ตี้นะครับแล้วก็ไม่ร่วมสังสรรค์กันอย่างใกล้ชิดขยายเตียงเพิ่มหากครองเตียงเกินถึง 80% นะครับสำรองยา 75 ล้านเม็ดฟ้าทลายโจรเนี่ยสำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับเราจะต้องมีการระมัดระวังกันโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของ ลดไข้ต่างๆนะครับ การเดินทางโดย ไปหมู่คณะแม้กระทั่งสายการบินต่างๆนะครับและสายด่วน 1330 กด 18 ดูแลกลุ่มเสี่ยงนะครับและอีกหนึ่งข่าวเป็นข่าวใหญ่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ เกิดการประหารชีวิตทางการเมืองของคุณเอ๋ปารีณาไกรคุปโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับก็ว่าไปแล้วจะสงสารเธอก็ได้หรือไม่สงสารเธอก็ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ผมนั้นเห็นใจเธอนะครับเพราะว่าเธอนั้นเนี่ยก็ถือว่าเพิ่งเดินเข้าสู่สนามการเมืองคุณปรินาไกรคุป ซึ่งเป็นสสจากจังหวัดราชบุรีถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับก็วินิจฉัยว่า เธอไปบุกรุกป่าที่จังหวัดราชบุรีนะครับในเรื่องของฟาร์มเลี้ยงไก่ก็ปรากฏว่าให้หลุดจากตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีพนะครับพร้อมคืนเงินเดือนเงินประจำตำแหน่ง ทุกชนิดเลยเนี่ยนะครับแม้กระทั่งในเรื่องของการที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเรื่องของท้องถิ่นหรือไปสมัครเลือกตั้งทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอบจอะไรไม่ได้ทั้งหมดเลยและก็คืนเงินเดือนที่เธอได้รับตำแหน่งมาในอดีตทั้งสสเงินประจำตำแหน่งทั้งหมดที่ได้มาทั้งหมดนี่นะครับต้องคืนทั้งหมดเลยโอ้นี่คือการเมืองครับหฤโหดอย่างมากมายทีเดียวนะครับก็ ขอแสดงความเสียใจซึ่งวันนี้เธอก็ปิดสายไม่รับสายอะไรใดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับก็ถือว่า นี่คือการเมืองครับน่าเสียดายจริงๆนะครับ และก็ในเรื่องของ การประชุม6ยุทธศาสตร์ของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านต้องการที่จะให้ประเทศไทยนั้นเนี่ยยกระดับทักษะดิจิทัลสำหรับประชาชนก็ชู6ยุทธศาสตร์นะครับยุทธศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยก็มียุทธศาสตร์ที่1ก็คือด้านความมั่นคงซึ่งปัจจุบันนี้คนไทยจำนวนมากเนี่ยใช้สื่อดิจิทัล และสื่อออนไลน์อย่างมากมายทีเดียวต้องการความมั่นคงนะครับโดยเฉพาะยิ่งนำมาใช้โดยเฉพาะยิ่งเรื่องแก๊ง call center เนี่ยก็มีมากมายทีเดียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งกำลังระบาดหนักหวยออนไลน์พนันออนไลน์แล้วก็ fake news นะครับยุทธศาสตร์ที่2ด้าน สร้างความขีดความสามารถในการแข่งขันรัฐบาลได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เป็นเครื่องมือหรือกลไกในการสร้างได้เปรียบทางการแข่งขันเสริมสร้างธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมกลุ่มเกษตรกรปรับเปลี่ยนสู่โลกดิจิทัลและกลุ่มดิจิทัลสตาร์ทอัพนะครับทางด้านสร้างความสามารถในการแข่งขันยุทธศาสตร์ที่3ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพด้านทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะครับพยายามที่จะ สร้างรู้ความเท่าทันและสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีทางด้านเทคโนโลยีเสริมทักษะด้านการใช้วิทยาการและเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์ให้กับเด็กและเยาวชนและก็ครูยุทธศาสตร์ที่4สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมโดยเฉพาะยิ่งเสริมสร้างการพัฒนาเครือข่าย 5G และนำร่องในพื้นที่เศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC นะครับยุทธศาสตร์ที่ 5 เสริมสร้างการเติบโตคุณภาพชีวิตต่อสภาพแวดล้อมนะครับปรับปรุงในเรื่องการบริหารการจัดการน้ำอย่างเป็นระบบและมีเอกภาพโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ National Thai Water นะครับและยุทธศาสตร์ที่ 6 ปรับสมดุลและการพัฒนาระบบบริหารการจัดการภาครัฐโดยให้ภาครัฐใช้ประโยชน์ในเรื่อง Big Data ให้มากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะพยายามทำให้ประเทศไทยนั้นเนี่ยมี 6 ยุทธศาสตร์ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะยกระดับทักษะให้คนไทยนั้นเนี่ยมีความรู้ความสามารถในเรื่องของยุคสังคมยุคใหม่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับทั่วทั้งโลกปัจจุบันนี้เข้าสู่ระบบดิจิทัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและในขณะเดียวกันนะครับทางรถไฟ ของจีนนั้นเนี่ยชุดแรกส่งผลไม้ไทยไปสู่จากประเทศไทยไปสู่หนองคายด้วยระบบรถไฟพิเศษนะครับแล้วก็จากหนองคายเข้าสู่ประเทศสปป.ลาวท่านอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเป็นประธานเรื่องฟรุตบอร์ดหรือผลไม้ไทยเนี่ยนะครับก็ขนส่งจาก ไทยเข้าสู่หนองคายและหนองคายเข้าสู่ ไปสู่ประเทศผ่านสปป.ลาวโดยการส่งทุเรียนไป40ตันมะพร้าวอีก20ตันนะครับจากไทยสู่เวียงจันทร์และเวียงจันทร์ไปสู่ประเทศจีนนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเนี่ยนะครับโอ้โหจำนวนเรียกว่าหลัก ประมาณเกือบจะหลายแสนล้านบาทประมาณ 200,000 กว่าล้านบาททีเดียวเนี่ยนะครับก็สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยอย่างมากทีเดียว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยปลื้มจีนรับไปล็อตแรกทางรถไฟสำเร็จ ดีกว่าส่งทางเรือนะครับโดยใช้รถไฟเนี่ยไม่สามารถใช้รถไฟความเร็วปานกลางความเร็วสูงซึ่งเป็นรถไฟอย่างที่เห็นในภาพรถไฟตู้เย็นนะครับ ความเร็วประมาณ110กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมงนะครับ ผ่านจากประเทศ ไปสู่จากประเทศสปป.ลาวไปยังประเทศจีนภายใต้พิธีสารผลไม้ไทยจีนด้วยรถไฟจีนลาวและก็ไปสู่ประเทศจีนนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่27มีนาคมและวันที่7เมษายนที่ผ่านมานะครับก็เป็นการย่นระยะทาง <coughs> เขตปกครองพิเศษกวางสีกวางโจวเซินเจิ้นฮ่องกงเซี่ยเหมินหนิงโปเซี่ยงไฮ้และเกาหลีและก็ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อาจจะผ่านไปสู่ทวีปอเมริกาและขณะนี้ก็อาจจะส่งไปถึงประเทศสหรัฐอาหรับอิมิเรตในอนาคตทีเดียวเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็ทำให้เกิดส่งผลไม้ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ของประเทศไทยที่ส่งในเรื่องของ <coughs> ทั้งผลไม้ของไทยในเรื่องของ ทุเรียนก็ดีครับในเรื่องมังคุดก็ดีขนุนก็ดีลำไยก็ดีกล้วยก็ดีนะครับก็ทำให้ผลไม้ไทยในขณะนี้ในเรื่องของโควิด -19 ยังแพร่ระบาดที่จีนอย่างหนักมากทีเดียวเพราะฉะนั้นในช่วงของตั้งแต่เดือน มิถุนายนกรกฎาคมเนี่ยเราส่งออกไปประเทศต่างประเทศประมาณสัก 35-40% ถ้าประเทศจีนเนี่ยอาจจะเวลาเขาปิดเลยเนี่ยเขาปิดประเทศเลยแล้วไม่ใช่ปิดประเทศนะครับปิดเมืองเลยเนี่ยอาจจะล็อกดาวน์ก็อยากให้คนไทยนั้นบริโภคผลไม้ไทยเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่ง ช่วงเทศกาล สงกรานต์เนี่ยอาจจะเอาในเรื่องเชอรี่สาลีแอปเปิลเนี่ยเอาผลไม้ไทยดีกว่าครับในเรื่องของเงาะเรื่องลำไยซึ่งในช่วงนี้เมษายนเนี่ยก็จะมีผลไม้ไทยเนี่ยออกมาอย่างมากมายนะครับโดยเฉพาะยิ่งขนุนก็ดีทุเรียนก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของกล้วยหอมในเรื่องของ มังคุดนะครับก็จะออกมาตามฤดูกาลลองกองก็เป็นผลไม้ไทยที่เราส่งเสริมก็ได้ส่งเสริมผลไม้ไทยนั้นน่าจะดีที่สุดเนี่ยนะครับนักเศรษฐศาสตร์ของไทยชี้เศรษฐกิจโลกปีนี้อาจจะเริ่มถดถอยนะครับโดยเฉพาะยิ่งอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยปีนี้อาจจะโตเพียง 3.9 หรือ 4% เนี่ยน่าจะ สูงสุดเนี่ยนะครับก็ เกิดจากสภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยทั้งโควิด -19 ทั้ง สงครามรัสเซียกับยูเครนนะครับโดยยิ่งกังวลในเรื่องของเงินเฟ้ออาจจะสูงถึงประมาณ 5.3% ทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ เศรษฐกิจโลกถดถอยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจริญเติบโตช้าเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้นห่วงโซ่การผลิตต่างๆเกิดชะงักงัน โดยเฉพาะยิ่งสหรัฐอเมริกายุโรปที่มองว่ายังโต สหภาพโดยเฉพาะยิ่งสหภาพยุโรปและเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา ก็เป็นตัวเหตุที่มีความสำคัญอย่างมากมายทีเดียวเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ทั้งโควิด -19 ทั้งเรื่องของสหภาพยุโรปเรื่องข่าวสุดท้ายเนี่ยนะครับก็ถือว่า สิงคโปร์กับมาเลเซียเปิดพรมแดนนะครับเปิดพรมแดนที่ดีที่สุดฟื้นเศรษฐกิจหลังปิดมาทั้ง2ปีนะครับทางบกโดยเฉพาะยิ่ง ผู้เดินทางระหว่างสิงคโปร์กับมาเลเซีย มากกว่า 33,700 กว่าคนนะครับผ่านจุดตรวจพรมแดนเขตวูดแลนด์กับ และฝั่งทาวฝั่งสิงคโปร์นะครับ ปรากฏว่าตรวจคนเข้าเมืองทั้ง2จุดนะครับมีประชาชนเดินทางเมื่อวันที่2เมษายนที่ผ่านมานี้ ประมาณ 6,000 คนเพียงวันเดียวนะครับและมีคนสิงคโปร์และอีก 27,600 กว่าคนเดินทางออกจากสิงคโปร์เข้ามาเลเซีย นะครับทั้ง2จุดก็ปรากฏว่ามีคนเดินทางทั้งสองประเทศแต่ประเด็นสำคัญมีงี้ครับสำหรับบรรยากาศฝั่งมาเลเซียรอบๆเมืองยะโฮบารูเต็มไปด้วยชีวิตชีวาหลายคนกำลังรอครอบครัว ก็มีครอบครัวทั้งฝั่งสิงคโปร์และฝั่งมาเลเซียตะโกนก็บอกยินดีต้อนรับกลับจากฝูงชนที่รวมตัวกันใกล้ทางหลวงยะโฮที่เชื่อมกับสิงคโปร์และก็คาดว่าประชาชนอย่างน้อยที่สุดจะมีคนเดินทางประมาณ 400,000 คนนะครับจะข้ามพรมแดนภายในสัปดาห์แรกของการเปิดพรมแดนเดินทางโดยรถยนต์ก็ดีมอเตอร์ไซค์ก็ดีหรือแม้กระทั่งเดินทางข้ามทางหลวงยังมีการ บริการกันนะครับและไม่สำคัญที่สุดก็คือว่า จะเดินทางเข้าสู่ภาคใต้ของประเทศไทยจะเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ <coughs> ซึ่ง ประเทศไทยก็เปิดแล้วนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งสิงคโปร์และมาเลเซียเดินทางเข้าประเทศไทยนะครับก็จะสร้างรายได้ให้พี่น้องประชาชนน่าจะประมาณเกือบจะแสนล้านบาททีเดียวนะครับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นการสร้างการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเทศกาลสงกรานต์ในช่วงนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนั้นกลับภูมิลำเนา กันแล้วก็โปรดระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็อย่าไปดื่มแอลกอฮอล์กันเนี่ยนะครับแล้วก็ขับรถด้วยความระมัดระวังกันครับก็ขอให้สุขสวัสดีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประเพณีไทยแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยกันอย่างปลอดภัยที่สุดนะครับพบกับผมใหม่นะครับในวันอาทิตย์หน้าก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญในช่วงเทศกาลสงกรานต์วันปีใหม่ไทยครับพบกับผมใหม่ครับวันอาทิตย์หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ